ปไม่ได้หรือว่าส่งฟอร์มไม่ได้ ใครมีปัญหาอยู่มา ใครมีปัญหาอยู่ครับ alright มา ใครมีปัญหาอยู่ครับ ส่งสลิปไม่ได้ส่งฟอร์มไม่ได้มาพิมพ์มา โอเค ผมจะบอกนะครับ ถ้าใครส่งสลิปไม่ได้หรือว่าส่งฟอร์มไม่ได้นะ แต่โอนเงินไปแล้วก็คือคุณสามารถส่งสลิปไปที่อเลกี้นะครับ เดี๋ยวผม โอเค ทุกคนเห็นที่ผม pin คอมเมนต์ไหมครับ ถ้าทุกคนโอนแล้วส่งสลิปไม่ได้ส่งฟอร์มไม่ได้ ทุกคนสามารถทักไปในเพจนี้นะครับ แล้วก็ แจ้งสลิปไป ส่งสลิปไปแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เอ้ย ตอนนี้คือ น่าจะใกล้ปิดแล้ว จริงๆ ผมก็จะเปิดเที่ยงคืนวันนี้แหละแต่ แล้วก็ปิดพรุ่งนี้ 5 ทุ่ม 59แต่พอดีว่าแบบช่วง3 ทุ่มนี้มันมี feel แบบอารมณ์ดีไง ก็เลยแบบเปิดฟอร์มเลยอะไรเงี้ย แต่แบบดูอีกทีว่าจะปิดเมื่อไหร่อะไรเงี้ย อะไรนะ เอ้ย เจอกันพรุ่งนี้เอาไว้เจอกันครับ อะไรนะหลงรักดาวร้านนะครับลาดพร้าว งานเยอะไหมก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ โอเค ไม่แน่ใจว่าสลิปที่ส่งไปขึ้นไหม ส่งมาในไหนอะฟอร์มหรือว่า IG ฟอร์มอยู่ใน IG ผมเลยใน story แล้วก็สามารถไปดูที่ผมแท็กได้นะครับ มันจะอยู่ตรงหน้า bio ตรง IG ใช่ปะ ทำไมตัวอักษรถึงเป็นสีม่วงใช่ไหม มันเฟี้ยวดีครับ เท่ดี สลิปกสิกรปะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สลิปกสิกรนะครับคุณ JC on the track ปวดคอทำไมครับ Alright วันนี้ไม่เหนื่อยนะครับ วันนี้ เฟี้ยวดีครับ ใช่ โอเค โอเค ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง ฟอร์มหรืออะไรก็ คอมเมนต์มา แล้วเดี๋ยวผมจะตอบ alright แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าใครไปหลงรักก็เจอนะครับ ไม่ผมไม่ได้เปิดเป็นต้องแบบจดทะเบียนอะ ก็เนี่ย รอบเนี่ย pre order รอบนี้เสร็จปุ๊บ pre order รอบนี้เสร็จปุ๊บ จะไม่ขายแล้ว ก็คือเราขายกันไปแล้วแค่รอบหนึ่งแล้วก็ผมเปิด pre รอบนี้ ก็คือจบ pre order รอบนี้ผมไม่เปิดแล้วแล้วก็ทำคอลเลกชันอื่นต่อ ทำคอลเลกชันอื่นต่อ เดี๋ยวน่าจะทำพวกแบบสเวตเตอร์ hoodie กางเกงวอร์มแจ็คเก็ตหมวกอะไรเงี้ย beanie อะไรเงี้ย น่าจะทำกางเกงวอร์ม เสื้อ pre เหรอครับ ช่วงนี้เหรอครับ pre เหรอครับ pre เหรอครับ ใช่ pre แล้วแต่ก็คือปิดเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ เพราะว่าแล้วแต่ feel แล้วแต่ feel นะครับ ถ้าแบบสมมุติแบบอยากปิดก็คือแบบปิดเลยอะไรเงี้ย คอลเลกชันใหม่เหรอ น่าจะเป็นแบบ ไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเสื้อ T-shirt เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแบบ hoodie sweater jacket อันนี้ yellowskrt นะเพิ่งอาบน้ำให้ลูฟี่เสร็จนะครับไหน yellowskrt มา
โอ้ยเปียกเปียกเปียก
โอเค คือตอนนี้โทรศัพท์ค้างมากนะครับ เออโอเค โอเคครับ คือตอนเนี้ยถ้าสมมุติแบบ ใครมีปัญหาก็สามารถทักไปในเพจที่ผม pin ไว้ได้นะ สรุปเปิดขายใหม่พรุ่งนี้เลยเนี่ย คุณ Yellow Skirt Official เนี่ยพี่โอม พี่โอม Yellow Skirt Official จีบอีกแล้วอะ เออ โอเค ไหนวันนี้ใครไปอุบลมาครับไหนวันนี้ใครไปอุบลบ้างยกมือขึ้น Put your hands up หน่อยใครไปอุบลบ้าง ยกใครอยู่บ้านก็ยกมือขึ้นนะครับใครไปอุบล แล้วใครจะไป <laughs> ไอ้ภู เพื่อนขอโทษเดี๋ยวทำให้ใหม่เพื่อนเดี๋ยวทำให้ใหม่มันจำเป็นจริงๆเพื่อน alright alright ส่วนของแถมที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือมันจะอยู่ในเซตแรกใน90ไม่ใช่98 100เอ้ย98เนี่ยแหละเพราะว่าผมเอาไป2ตัว98ตัวแรกจะมีของแถมทุกคน98คนเนี่ยจะได้ ไม่ใช่ประมาณ80คนเพราะว่าบางคนแบบซื้อ2ตัว5ตัวอะไรเงี้ย อ้าวทาราออฟคุณทาราออฟกับคุณ Yellow Skirt Official ตีกันเหรอ พี่โอม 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 พี่โอมทาราออฟกับเยลโล่ตีกันอ่ะ เออ โอเค alright โอเค alright เยลโล่ตอนนี้เป่า เป่าลม เป่าแห้ง เป่าแห้งลูฟี่ คุณ Yellow Skirt เยลโล่โตแล้วจีบได้ทารา เออ คุณทาราออฟคุณทาราออฟครับอะไรนะคุณทาราออฟ เข้าหลังเนี่ยคุณทาราออฟเวลาคุณลงเนี่ย เวลาคุณลงทวิตอ่ะอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะคุณทาราออฟคุณ ไม่ได้นะ คุณแบบต้าออฟอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะคุณทาราออฟ อะไรไหม แถมหมวกไม่ได้นะครับหมวกไม่ได้แต่ถ้าทุกคนอยากได้เดี๋ยวผมทำ ไดขน คุณทาราออฟ ใช่คุณ Yellow Skirt Official ต้องทาราออฟนะครับใช่ สรุปใครมีปัญหาไหมหมายถึง เรื่องเสื้ออะไรเงี้ยเรื่องฟอร์มเรื่องโอเคแต่เดี๋ยวผมต้อง อะไรอีกไหม